เอ้า อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหมือนเดิม คลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้ก็คือเก่าแหละ พามาดูแปลงนาที่เป็นนาดำพี่น้อง งามบ่พี่น้อง เนี่ยคือข้อดีของนาดำเนี่ย มันแบบนี้แหละพี่น้อง คือมันสำคัญน่ะคือมันไม่ค่อยมีหญ้าพี่น้อง มันบ่ค่อยมีหญ้า เห็นไหม ดูพี่น้องเอ้ย นี่แหละ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันทำยุ่งยากพี่น้อง ทำยุ่งยาก มันใช้เงินหลายนั่นแหละ ไหนจะถอนกล้า แม่นบ่ ไหนจะถอนกล้า ไหนจะมัดกล้า เอากล้ามายาย ทำเทือก จ้างดำอีก แม่นบ่ ถ้ามีนาเยอะๆ นี่ จ้างดำก็บ่แม่นถูกๆ แถวบ้านผมก็วันละ 500 พี่น้อง ถ้าจะให้เหมาก็ไร่ละ 1,500 พู้นนะ มันแพงพี่น้อง มันแพง ก็คือว่า คือแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ การเฮ็ดนาก็แล้วแต่มักแล้วกัน แล้วแต่มักแล้วกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ ให้ยึดโยงกับต้นทุนเป็นหลัก เพราะว่าหยัง บางที เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาบ่นเรื่องว่า โอ้ย ทำข้าวแล้วขาดทุน ทำข้าวแล้วไม่ได้กำไร แม่นบ่ เพราะว่าคือถ้าเรามองเรื่องต้นทุนนี่ คือเราจะเซฟพี่น้อง เฮาสิเซฟต้นทุนไว้ แต่ถ้าเราไม่ได้มองเรื่องต้นทุนนี่ จะทำให้แต่มันสวยอย่างเดียวเนี่ย มันแบบนั้น ต้นทุนมันสิบานปลายพี่น้อง มันสิทำให้เฮานี่ ว่าง่ายๆ ก็คือมันเสียเวลาซื่อ ขายข้าวมาก็ไม่ได้กำไร แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืม อย่าลืมเรื่องไอ้ต้นทุนสำหรับไอ้การเฮ็ดข้าว การปลูกข้าว ไม่ว่าสินาดำ นาหยอด หรือนาอิหยังก็แล้วแต่ ต้องยึดโยงกับต้นทุนเป็นหลัก หัวใจหลักก็คือต้นทุนพี่น้อง ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาตอบคำถาม <coughs> ตอบคำถาม FC พี่น้อง สำหรับ <coughs> กะเพิ่นถามเข้ามาว่าข้าวนี่ ถ้ามันถอดรวงแล้วนี่ ใบมันเหลืองนี่ เราสามารถใส่ปุ๋ยเสริมลงไปอีกได้ไหม เพิ่นว่า <laughs> คือเอาจั่งซี้พี่น้อง เอาจั่งซี้ คือผมสิอธิบายให้ฟังก่อน สำหรับข้าวที่ถอดรวงแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่นถามเผื่อ หรือว่ามันมีข้าวชนิดไหนบ่ที่มันถอดฮวงแล้ว มันไม่น่าจะมีนะเนาะ ช่วงนี้ก็เนาะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นข้าวนาปีเนี่ยไม่น่าจะมี แม่นบ่พี่น้อง แต่เพิ่นถามเข้ามานะ ถามเข้ามา ก็ไม่รู้ว่าเขาถามเผื่อหรือเปล่า เผื่อว่าช่วงข้าวถอดรวงแล้วนี่ ข้าวมันใบเหลืองนี่ เฮาสิเฮ็ดแนวใด อิหยังประมาณนั้น ก็คือพี่น้อง คือไอ้ ผมสิอธิบายให้ฟังก่อน คือข้าวเนี่ยพี่น้อง ข้าวเนี่ย คือถ้ามันได้ถอดฮวงแล้วเนี่ย แล้วใบข้าวมันเหลืองเนี่ย สมมุตินะพี่น้องนะ สมมุติเดี๋ยวจะให้ดู สมมุติว่าถ้าข้าวมันถอดรวงแล้ว มันบ่มีตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวสิสมมุติแล้วกัน พี่น้องก็จินตนาการเอาแล้วกัน สมมุติว่าถ้าข้าวมันถอดรวงแล้วนี่ ใบข้าวหรือว่าใบธงมันเนี่ย เริ่มเหลือง เริ่มเหลือง สมมุติว่ามันเริ่มเหลืองแบบเนี้ย คือมันเป็นเรื่องปกติพี่น้อง เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา คือข้าวถอดรวงแล้วนะ มันก็ต้องใบเหลือง ก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง คือถ้าข้าวมันถอดรวงแล้วใบมันเขียวน่ะ อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องผิดปกติพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ข้าวถอดรวงแล้วใบเหลือง พี่น้องบ่ต้องไปตกใจพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องไปตกใจ <laughs> บ่ต้องไปหาอิหยังมาใส่ บ่ต้องไปหาปุ๋ยอิหยังมาใส่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติพี่น้อง คือข้าวเนี่ย คือถ้ามันถอดรวงแล้วเนี่ย มันถอดฮวงแล้วเนี่ย ข้าวมันก็จะดึงสารอาหารพี่น้อง ดึงสารอาหารจากใบที่มันสะสมไว้เนี่ย ทั้งใบทั้งลำต้นนี่แหละ ดึงสารอาหารมา เพื่อที่จะเอามาปรุง เอามาหล่อเลี้ยงเมล็ดนี่แหละ เอามาสังเคราะห์แสง เอามาหล่อเลี้ยงเมล็ด เพื่อให้เมล็ดมันโตไปนี่แหละ มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย FC ที่ถามมาบอกว่า ใส่ปุ๋ยได้ไหม หลังจากที่ข้าวถอดรวงแล้ว แต่ว่าข้าวใบเหลือง ผมบอกเลยว่าบ่ต้องใส่ดอกพี่น้อง ไม่ต้องใส่หรอก โดยเฉพาะปุ๋ยเม็ดนะ โดยเฉพาะปุ๋ยเม็ด คือเพราะอิหยังผมจึงว่าจั่งซี้ว่าติ คือพี่น้อง คือปุ๋ยเม็ดเนี่ย สมมุติว่าข้าวมันถอดรวงแล้ว แล้วเราไปใส่ปุ๋ยเม็ดเนี่ย คือกว่าปุ๋ยมันจะเดินทาง กว่าข้าวมันจะได้กินเนี่ย คือมันต้องผ่านราก ผ่านราก ผ่านลำต้น ผ่านใบขึ้นมาสังเคราะห์แสง มันใช้ระยะเวลาเด้พี่น้อง ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆ เลยเด้ กว่า <coughs> แร่ธาตุสารอาหารมันจะขึ้นมาสู่ใบได้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวเหลืองหลังจากถอดรวงแล้วมันเป็นเรื่องปกติ แล้วอีกอย่างนะพี่น้องนะ คือข้อเสียที่เรา ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไปใส่ปุ๋ยเนี่ย มันสิเกิดข้อเสียก็คือ ข้าวมันกินปุ๋ยไม่หมด พอกินปุ๋ยไม่หมด ปุ๋ยมันยังไม่หมดฤทธิ์ ต้นข้าวเขียว ต้นข้าวอวบ พอใบเขียวใบอวบ อิหยังเกิดขึ้น ความชื้น ข้าวอวบข้าวเขียวก็รู้ๆ อยู่ ผมเคยอธิบายไปแล้วว่า ถ้าต้นข้าวเขียว ต้นข้าวอวบในช่วงที่ข้าวมันถอดฮวงเนี่ย พวกเชื้อรา พวกเพลี้ย แมลง มันสิมากัดกินพี่น้อง มันสิมากัดกินฮวงข้าวหรือว่าต้นข้าวเนี่ย มันสิเป็นบ่อเกิดแห่งเชื้อโรคเชื้อราพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งพี่น้อง คือหลังจากข้าวถอดรวงแล้วเนี่ย แล้วสิหาปุ๋ยอิหยัง หาปุ๋ยมาหว่านเสริมเพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าเสริมแร่ธาตุสารอาหารให้มันสมบูรณ์กว่าเก่า ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะสมทั้งสิ้นพี่น้อง ไม่เหมาะสมเด็ดขาดเลย คือข้าวเนี่ย ถ้าจะบำรุงจริงๆ นะพี่น้องนะ ถ้าอยากให้ข้าวมันสมบูรณ์แข็งแรง ฮวงใหญ่ ฮวงดก เม็ดเต็มเนี่ย จะต้องบำรุงในช่วงก่อนที่ข้าวจะถอดฮวงพี่น้อง ก่อนที่ข้าวสิถอดฮวงพี่น้อง เพราะว่าหยัง ก็วนมาอีก ระบบการเดินทางของปุ๋ยหรือว่าข้าวเนี่ย กว่ามันจะกินปุ๋ย กว่ามันจะเอามาใช้นี่ มันใช้ระยะเวลาเป็นเดือนพี่น้อง เอาไปเอามาแล้วนี่ มันจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีพี่น้อง แต่ถ้าจะบำรุงจริงๆ นะพี่น้องนะ แต่ถ้าสิบำรุงจริงๆ เป็นการเสริมสารอาหารให้ข้าวจริงๆ เนี่ย ผมว่าฉีดพ่นทางใบสิดีกว่า ฉีดพ่นทางใบสิดีกว่า อันนี้พูดถึงว่าถ้าอยากทำจริงๆ น่ะนะ ฉีดพ่นทางใบมันจะดีกว่า เพราะว่าใบข้าวก็เปรียบเสมือนห้องครัว แม่นบ่ คือเราฉีดปุ๋ยเข้าทางใบโดยตรงเลยเนี่ย ฉีดปุ๊บ เอาไปใช้ได้ทันที ปุ๊บปั๊บเลย มันสิรวดเร็ว แต่ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยเม็ดนี่ กว่ามันสิเดินทาง กว่าปุ๋ยสิละลาย กว่าข้าวสิได้กิน มันไม่ทันการพี่น้อง แต่ถ้าพูดจากใจผมนะ ถ้าพูดจากใจผมนะ คือถ้าข้าวถอดรวงแล้วนี่ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง ปล่อยโลด ไม่ต้องไปแตะต้องมัน มันได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปหาอันนู่นอันนั่นอันนี้มาฉีดหรอก คือผมว่ามันช้าไปแล้ว ถ้าจะไปบำรุงตอนที่ข้าวมันถอดฮวงแล้ว คือมันช้าไปแล้วพี่น้อง มันช้าไปแล้ว ถ้าจะให้มัน คืออยากจะให้มันได้ประโยชน์จริงๆ นี่คือ เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ มันต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆ พี่น้อง ทำตั้งแต่เนิ่นๆ วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆ วางแผนก่อนที่ต้นข้าวหรือว่ารวงข้าวมันสิถอดฮวง เฮาวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆ พี่น้อง ทำอะไรก็ตาม อย่าไปทำอะไรที่มันกระชั้นชิดไปแล้ว เพราะว่าหยังก็ตาม ถ้าเราไปทำกระชั้นชิดไปแล้วเนี่ย ถ้ามันส่งผลเสียมาเนี่ย เรียบร้อยเลยเด้พี่น้อง ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยเด้ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไปเสริมปุ๋ย ไปฉีดปุ๋ยเพิ่มในช่วงที่ข้าวมันถอดฮวงเนี่ย ถ้ามีโรคมีเพลี้ยแมลงเข้านี่คือจบเลยเด้ แก้ไขหยังบ่ได้เลย แก้ไขอีกทีคือปีหน้าเลยเด้ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ถามมาบอกว่าข้าวถอดรวงแล้วมันใบเหลืองเนี่ย เราจะหาอะไรมาฉีดพ่นได้ไหม ผมแนะนำเลยนะ บ่ต้องเฮ็ดหยัง ปล่อยมันเลยพี่น้อง ปล่อยมันเลย มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมัน ข้าวเนี่ย มันถอดรวงแล้วน่ะ มันก็ดึงสารอาหารมาใช้เป็นเรื่องธรรมดา มันก็ทำให้ใบเหลืองเป็นเรื่องธรรมดา มันหมดอายุขัยของมันพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง เปลืองต้นทุนซื่อๆ พี่น้อง ถ้าจะทำนะ ทำก่อนที่ข้าวถอดรวงมันจะได้ประโยชน์กว่า ทำในช่วงนี้นะมันสิได้ประโยชน์กว่า ก่อนที่ข้าวจะถอดรวงเนี่ย มันสิได้ประโยชน์กว่า หาปุ๋ยหาหยังมาบำรุงโลดตอนนี้นะ ก็ฝากไว้แล้วกันพี่น้อง ฝากไว้แล้วกัน สำหรับ FC ที่ถามมา โอเค ประมาณนี้พี่น้อง ฝนก็ตกปอยๆ มาแหละ ปอแปะปอแปะมานั่นแหละ โอเคครับผม ไปแล้ว เดี๋ยวฝนสิตก